โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ กิจกรรมการขยายผลแปลงต้นแบบการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า สำนักงานเกษตรอำเภอหนองปรือ ได้ดำเนินการโครงการในพื้นที่ตำบลสมเด็จเจริญ โดยมีเกษตรกรเป้าหมายในพื้นที่โครงการห้วยองคตอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้มีการอบรมเกษตรกรจำนวน 50 ราย หลักสูตรการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าสำหรับเกษตรกร เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้น้ำตามความต้องการของพืช และการดูแลรักษาความชื้นของดินอย่างเหมาะสม เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้น้ำในระดับไร่นา และก่อให้เกิดการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าอย่างแท้จริงในภาคการเกษตร ในการจัดทำแปลงต้นแบบได้มีการคัดเลือกแปลงเกษตรกร นายนิยม ท้าวสุวรรณ ในพื้นที่หมู่ 7 ตำบลสมเด็จเจริญ ซึ่งเป็นพื้นที่ปลูกทุเรียนจำนวน 4 ไร่ โดยพบว่าพื้นที่ดังกล่าวมีลักษณะลาดเอียง ทำให้การให้น้ำในสวนไม่สม่ำเสมอ และเกษตรกรต้องใช้ต้นทุนสูงในการดูแลรักษาพืช สำนักงานเกษตรอำเภอหนองปรือจึงได้ดำเนินการติดตั้งระบบน้ำภายใต้โครงการการขยายผลแปลงต้นแบบ การใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว
ครับก็ขอสวัสดีนะครับ แนะนำตัว ผมปัจจุบันผมเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่7บ้านห้วยคด ตำบลสมเด็จเจริญอำเภอหนองปรือจังหวัดกาญจนบุรีครับ เรื่องระบบน้ำของทุเรียนผมก็ได้ผล เป็นที่ ความพึงพอใจ มากครับ ก่อน น้ำถึงมั่งไม่ถึงมั่งปัจจุบันนี้ก็ดูผลผลิตจากทุเรียนที่เห็นอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับก็สวยสมบูรณ์ ค่อนข้างสมบูรณ์เลย ขอบคุณ นะครับ หน่วยงานทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่นเกษตรอำเภอหนองปรือ เกษตรจังหวัดกาญจนบุรี และกรมส่งเสริม การเกษตรนะครับที่ให้งบประมาณระบบน้ำ ผมมาให้กับผมนะครับ ก็หวังว่า โอกาสข้างหน้า จะได้งบประมาณมาส่งเสริม ก็จะขยาย ทุเรียนเพิ่มมากขึ้นนะครับ ให้เป็นสิ่งเชิดหน้าชูตาของการเพิ่มผลของเราก็ขอกราบขอบคุณมากครับ